สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่สวนไร่วาสนานะครับ ไร่ของพุทราสามรสครับ ไร่วาสนาอยู่ที่ไหนนะครับ บัวลายครับบัวลาย เป็นไร่คุณภาพนะครับไร่นาผสมผสาน นะครับตามหลักทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงของเราครับ ตามไปชมครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มาเยี่ยมชมไร่วาสนาครับนี่ไร่วาสนาเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพตามศาสตร์พระราชา ดูครับ น้องพยุงครับ นี่สวยสดงดงามมากแต่งกิ่งแล้วนะครับนี่แต่งกิ่งแล้ว กำลังเร่งการเจริญเติบโตครับพี่น้องครับ โอ้โหต้นนี้สูงมากเลยครับสูงมากเลย เห็นไหมครับต้องแต่งออกนะครับให้เหลือยอดเดียวพอ สวยงามมากเลยทีเดียว อีกต้นหนึ่งครับ ปลูกแบบผสมผสานเลยนะครับกับอ้อยดำครับนี่ แล้วก็ข้างๆสระน้ำนะครับ เดี๋ยวจะตามไปดูครับตามไปดูต่อไปครับ มาพร้อมกับฟรานซิสโก้ครับอิตาลีครับหนุ่มอิตาลีครับสุดหล่อครับนี่ มาเยี่ยมชมไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลกดูครับเป็นทิวแถวเลยครับเป็นทิวแถวเลย เห็นไหมครับพี่น้องไร่วาสนาบัวลายครับบัวลาย อำเภอบัวลายนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับนี่ปลูกเป็นทิวแถวเลยครับพี่น้องครับ นี่ ปลูกแบบผสมผสานครับแบบผสมผสานเลยครับนี่ โตบ้าง <laughs> เล็กบ้างตามธรรมชาตินะครับนี่แต่น่ารักนะครับเห็นไหมครับ สูงจะลูดตูดปอดยอดขุนพลเลยครับพี่น้อง ข่าตะไคร้นะครับสวนนี้จะ เป็นสวนที่ทำรายได้อีกสวนหนึ่งก็คือ พุทราสามรสครับที่อร่อยที่สุดนะครับอร่อยมากเลยนะครับได้ชิมแล้วจะติดใจ แต่เสริมเติมแต่งเงินออมก้อนโตครับ ด้วยไหหนานฮวงหัวลี่ ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลกนะครับใช้เวลาแค่แปดถึงสิบปีครับดูครับ ดูลำต้นครับลำต้นใหญ่มากเลยครับดูครับ โอ้โหน่าภูมิใจครับน่าภูมิใจครับดูครับ ดูลำต้นครับ เขาว่าแตกแตกลายงาดิเขาว่าแตกลายงานะครับนี่ดูครับ แม่สวยสดงดงามมากเป็นทิวแถวเลยครับ ที่สวนแห่งนี้ร้อยยี่สิบต้นครับ อย่างต่ำๆร้อย ยี่สิบแสนคิดเอานะครับจะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ แค่เวลาแค่แปดถึงสิบปีเท่านั้นพี่น้องครับ มาปลูกกันนะครับอย่ารอครับอย่ารอโอกาส อย่าเสียโอกาสครับ เห็นไหมครับเป็นทิวแถวกันเลยครับ เป็นทิวแถวกันเลย ผลหมากรากไม้ดูครับข้างบนครับ เต็มไปหมดจริงๆครับพี่น้องครับ สนใจนะครับต้องการปลูกก็ทักมาครับกับคุณวาสนา สีน้ำอ้อมนะครับ นี่เป็นไร่ที่มีคุณภาพ เห็นไหมครับ เป็นทิวแถวเลยพี่น้องครับ ปลูกผสมผสานนะครับ ผสมผสานกับมะละกอนะครับเยอะแยะเลย ชอบมากครับฟรานเซโกชอบมากเลย
สวัสดีครับ
นี่ชอบมากเลยครับ
อ่า
<laughs> มวยโค
ราช
มวยโคราชครับนี่
ไวโคราชยอดมวย
เออ <laughs> มาอยากมาเที่ยวชมครับอยากมาเที่ยวชมด้วยนะครับ อืม นู่นด้านโน้นนะครับจะเป็นเอ่อ เอ่อพุทราครับไร่พุทราสามรถสามไร่นะครับทำเงินมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ละปีแต่ของเราปลูกไม้ชนิดนี้ครับ แปดถึงสิบปีเป็นเงินออมก้อนโตสำหรับครอบครัวของเรา เกษตรกรต้องปลดหนี้ ต้องไปเที่ยวต่างประเทศต้องมีวันเกษียณครับ ใช้เวลาแค่แปดถึงสิบปีเท่านั้นไม่ใช่ทำตลอดชาตินะครับ เราปลูกครั้งเดียวทำครั้งเดียว จบเลยครับ แค่ทำยังไงเขาถึงจะเจริญเติบโตงอกงาม ได้แก่นสวยๆนะครับ แก่นสวยๆลายสวยๆนะครับนี่ มาปลูกกันเถอะครับพี่น้องครับมาปลูกกันเถอะ ไหหนานฮวงลี่หรือพยุงไหหลำ ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลก การันตีโดยครูอิฐครับมวยไทยหรือครูอิฐบัวใหญ่ อาทิตย์ทบวงศรีครับการันตีครับ ครูมวยนานาชาติ พี่น้องครับ เห็นไหมครับสวยสดงดงามมากเลย พบกันแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าเยี่ยมชมกันใหม่นะครับเยี่ยมชมกันใหม่สวัสดีครับ